อย่าเล่นเกมดึก พักผ่อนเยอะ
ฮะยังตอนได้ฟาร์มมาอย่างที่เขาตายก็เป็นรูปเป็นรูปมาฮะนี่เป็นขนาด ดีนะฮะอยู่ไกลเนี่ยเฮ้ย
ๆโอ้ โห
ห้ามอาหารเลยเฮียตัวตะกี้เนี่ยเย็นแมงมุมฮะ
โอ้ย ดีนะพี่เบนซ์อยู่เอ้
ล้มกันโอ้โ
หาหมด
ยพี่เบนซ์เขาอยู่ไกลอ่ะถ้าอยู่ใกล้เนี่ยลบแน่
ห
แน่นอนอาชียิงยายไปแหละ
โดนยิงแห่ง
เล่นมาวันนี้ยังไม่ลบสักตาเลย
แถมที่มี
ไปเล่นเมื่อคืนอ่ะเล่นกับพี่ไทยกับพี่เบนซ์อ่ะ
I'm recalling a teammate.
เล่นเมื่อคืน
Thanks.
เล่นเมื่อคืนลบนะลบทุกตาตาสุดท้ายบวก20ไปคืนมาหมดเลย
ชีวิตวิหาเขาฟาร์มสักน้อยเถอะ
ไปให้เขาไปให้บ่ฟาร์มก็ได้ปะ เฮ้ยดึงโปมมึงอะฟาร์มแบบเปื่อนหาได้สุดยอด
สุดยอด
เออชีเข้า
สุดยอดแต่
ยอดแต๊ะ
บ้านงานเนี่ย
นะพี่เบนซ์นะสุดยอดแต๊ะ
บ่เข้าสักบ้านก็ได้ปะ แม่น
ยืนรอเป็นพระเอกโกโก้เท่ๆเลยค่ะ
เออชีรอแค่ไปดึงก็พอละ
แอบไปเอารถมาเหอะ
โอเคเยี่ยมเพื่อนนี่แกหมอ
คิงชอบเพื่อนอย่างฮะเนี่ยมันได้ไล่ในโลกในได้
แม่นแล้วสุดยอดมากเลยอะ
เออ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 
ไปออกดีกว่าปะ ไปชอบฟาร์มที่อื่นเอา ไป จะแห่หล่นงูนบ้านเนี่ย
ไป
ไป
ขับเลย
เพื่อนนะ ฟาร์มเพื่อนนะ
คิงมีปืนล่ะ
มีแล้วM16กับปืนแห่นี่ กระสุนส้มมัน
เอาปืนแจนไปใจอ่ะ
นะฮะไปฟาร์มบ้านมันเอา มันอยู่คนระหว่างขอบวงพอดี
อะไรที่มีแก่แมงมุมติดนี่คืออย่างวะ
แกมีมันปีจะได้ว่า
พอเขาเข้าแมปแล้ว พอขวามือสุดอะไอเมือง
มันน่าจะแบบ
ไม้ท่าอะ
แค่ว่ามันน่าจะเป็นแบบว่า เป็นที่ดรอป คือแบบมันต้องซูมอะลงที่นั่นมันจะมีระยะน่าจะนะ
ว่า
ให้กับเคยไปสักเตือ
เดี๋ยวรอบหน้าไปบ่
จะไปอ่ะ อ๋อ แยกย้ายกัน
ไม่แยกได้ไหม
เอาละ
ไปละ
<laughs> เอ้ย อย่าพูดเลยล่าสุดไปเล่นกับ
ไอ้ไทยขี่มาโจรแฮเนี่ยอย่างเนี่ย
ล่าสุดไปเล่นกับตีเมื่อกี้มา เขาจะบอกว่าพี่ขอตัวก่อนนะพี่ไปซื้อใบกระท่อมก่อน
หืม เดี๋ยวไปหารถเครื่องนี่กัน
ไปปั่นเขาจนเขาบอกว่าเออพี่ไปก่อนนะไปซื้อใบกระท่อมก่อน อ้าวตาย
อ่าฮะนี่
เล่นแค่วันนี้เล่นได้เล่นอีกไม่กี่วันก็ต้องไม่หยุดเล่นอีกแล้วอ่ะโอ้ยตายแล้ว
ทำไมอะ
หยุดทำไมคะ
ฮะ
ทำไมล่ะ
หยุด
มือ
จ๊ะ
ทำไม
หนูไง มือหนูไงไม่หายกระดูกมันร้าว
อ๋อใช่เนาะ นั่นแหละ
แล้วไปโดนอย่างอ่ะ
ต้องไปหาหมออีก
I got supplies.
คุณซีนี่นะ รอบหมอนัดไปตรวจเนาะ
มือหนูไปโดนอะไรมาจ๊ะ
ไม่รู้ว่าจะได้ไปตรวจหรือจะได้ผ่านี่ไม่รู้เลยเหมือนกัน
ต้องรอดูอาการนะหนูพี่ว่านะ
ใช่
นั่นแหละ
แล้วมือหนูไปโดนอะไรมา
กระดูกมันนะนี่ โดยสายพานดิบ
ขอโทษ
ใส่ผ้าหลุมสามต่ออันตรายมากเลยนะ หนูต้องระมัดระวังให้เยอะขึ้นนะ
อ่ะ ให้นิ้วไม่ได้อีกนานเลยนะสิ
เออเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้นิ้วแล้วเดินออกหน้าไปหน้าปากซอยนี่1,500พี่ว่าไงก็เพียบมาน้อย
ให้ขึ้น
อ้าวมาหาพี่ไทย500พี่ก็ไปแล้วอ่ะ
เนี่ย ไอ้
I'm out.
ว่า ซัน
Need ammo. Need ammo.
โอ้ หามันจะได้เงินหาฟรีเลย
ไอ้ไทยเพื่อนรีเจนซี่ได้ป่ะไทยเพื่อนรีเจนซี่อ่ะ
ฟรีเลยสำหรับเมื่อกี้นี่ไม่ต้องจ่าย
หุ่นหุ่นอย่างคิงนี่ไปโซะแต่หมูกงหมูเกนี่
นี่เห็นปะล่ะพี่ไทยเขาบอกกับหนูนี่ไม่ต้องจ่าย
เพื่อนฝูงสบายใจเลยนะว่ะ
อะไรยอมใจ
จ่ายไม่จ่ายไม่รู้ไงไปปั่นไอ้เพื่อนเพื่อนของเพื่อนไงเขาไม่เล่นเกมหรอกเขาก็นั่งสักเขาบอกว่าสักอะไรนะสักลายอยู่เออนั่งสักลายเฮ้ยพอดีเลยหนูเป็นคนชอบ
ฮะ
<laughs> ชอบสัก อันนี้บอกอะไรวะ หนูเป็นคนชอบสักไอ้ชอบสักไง ไม่แมวสักกับพี่ก็ได้นะมาสั้นแต่สักไงทั้งนอกข้างในเลยอ่ะมาสั้น
นี่
สักมาข้างใน อ่ะแล้ว
เจอเข็ม
มันก็ แล้วสักยังไงสักด้านนอก
เนี่ยไทย สโลแกนพี่ไทยอย่างไรไทย
ก็ไม่รู้ไงเขาพูดมา
ไม่ใช่
ขอสโลแกนพี่ไทยผมพ่อมา
แล้วก็แซวเขากลับเอ้ย
โซเกนให้อย่างไรปลืมมั่วอันอย่างเหรอ
สัก
ฮะ
นอกสักในได้นะฮะทิ้งเบอร์ ID ไลน์ไว้เลย ที่อยู่ให้พร้อม
สโลแกนให้อย่างเหรอแฮปลืมมาซื้อเนี่ย
อย่างเหรอคิดว่าได้ยังสโลแกน
มีรถมา มีรถมา
ไหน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 
เฮ้ยเฮ้ยสองกันสองกัน
รถมารถมา บักกี้บักกี้
เฮ้ยเจ็บนักเจ็บนักเจ็บนัก
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันยิงมันโจรแท้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยขึ้นบ้านก่อน
ไอ้แม่ย้าย ลงมายิงแฮนซื่อว่ะ ไอ้หนูกี้ดึงพี่ได้นะตรงเนี้ย
เดี๋ยวทายยิงคนเดี๋ยวยิง
ใช่เหรอ
ไอ้ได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 ้เฮ้ยเป็นไม่ตามบ้านเบอร์
Marked a location.
มึงไม่เห็นกูเหรอ
สี่ ยิงเลยหนูกี้เออนั่นแหละ
อีสัตว์มึงไม่เห็นกูเหรอไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นกูเหรอ โดนระเบิด วิ่งตามตูดมึงไม่เห็นกูกูระเงือตายอีห่าเอ้ย
เดี๋ยวมันมีบ้านนี่นะมามีบ้านหลังกี้นี่ไอ้เบเบ้ยิงก่อน
ไอ้เหี้ยอีกหน่อยแล้ว มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่บนบ้านหนูอะมันล้มล้มล้มสองตัวแล้วนะที่บ้านที่มันยิงหนูล้มอ่ะ พี่เบสสู้มันพี่
โอ้โหเหี้ย
ร้อยหมดตี
ไว้ลูกซอง
อย่าอ้อย
มันคมเรือว่ะ
ได้ปะ
ลบเลยอ่ะ
เนี่ย
ไม่ลบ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 นี่ไม่ลบไม่ลบ
ลูกซองมันได้จริงๆนะ
ไม่ลบไม่ลบ
ให้บอกแปดอยู่นะ
นี่ก็แค่
ไม่ลบพี่บดับ
เว้ย
เดียว
เฮ้ยพี่เบนก็ยังบู